สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โตโลก Channel นะคะ และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกม Nekojishi นะคะ หรือว่าบ้านนี้มีแมวใหญ่นั่นเอง ซึ่งเราจะมาพูดถึงนะคะ เรื่องของ Achievement ค่ะ Achievement ก็คือสิ่งที่เราสามารถ แบบเก็บได้อะค่ะ สามารถเก็บได้จากหน้าของ Steam นะคะ คือสำหรับคนที่เล่นเกม Nekojishi ผ่าน Steam อะค่ะ ก็อาจจะเห็นแล้วเนาะว่ามันจะมี รางวัลความสำเร็จบน Steam อยู่ตรงนี้ค่ะ 24 อันเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างคำแปลมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะไม่บอกนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้มา แต่ว่าเผื่อว่าใครแบบ เล่น จบครบ ending ทั้งหมดแล้วอะค่ะ ending ของตัวละครทั้ง 3 ตัวแล้วอะไรเงี้ย แล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปดีนะคะ ก็ลองทำ achievement พวกนี้ดูค่ะ จะมีทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ achievement ทั้งหมด 24 อัน เดี๋ยวเราจะมาแปลกันว่าแต่ละอันนั้นมีความหมายว่าอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีใบ้ๆหน่อย อาจจะมีสปอยหน่อยว่า ได้มายังไงเนาะ ก็คือว่าเขาก็อันนี้เขาจะมีสถิติบอกค่ะว่า achievement ที่คนได้รับอะค่ะ อันไหนเยอะที่สุด เปอร์เซ็นต์จากผู้เล่นทั้งหมดอะค่ะ ก็คือสรุปก็คืออันเนี้ยค่ะ ทำยาก อันข้างล่างๆนี่หมายถึงว่าน่าจะทำได้ยากถึงจะได้มา ถ้าเกิดว่าสมมติไม่เปิดสปอยเนาะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ซึ่ง achievement ของ Nekojishi ค่ะ จะไม่สามารถได้รับนะคะ จากการเล่นเกมเพียงแค่ 10-20 ครั้งนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขในการปลดล็อกบางอย่าง จะต้องตอบตัวเลือกที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆ ส่วนในคลิปนี้ก็จะไม่ได้บอกนะคะว่าทำยังไง แต่ว่าจะเป็นการแปลความหมายเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะเก็บให้ครบก็สามารถหาสปอยแล้วก็วิธีการทำได้จากใน Search Engine นะคะ เพราะว่ามีคนเขียนเอาไว้อยู่เนาะ อันแรกนะคะ Who knows what the future will bring นะคะ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะนำมาซึ่งอะไร Achievement อันนี้จะได้รับทันทีเมื่อใกล้จบเกมนะคะ คำอธิบายของ Achievement อันนี้บอกว่าคุณถูกเสือเมฆทำร้ายคุณถูกเสือเมฆทำร้าย คุณควรเชื่อคำแนะนำของปู่นะ Achievement ตัวนี้จะสามารถทำได้ง่ายที่สุดนะคะตราบใดที่ผู้เล่นไม่เข้าสู่รูทจบของแมวดาวแบบที่ 1 และ 2 ผู้เล่นจะได้รับ Achievement ตัวนี้ทันทีนะคะ และเมื่อผู้เล่นได้รับโปรดสังเกตเหตุการณ์ณตอนนั้น ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนไปสู่ฉากจบอื่นๆด้วยนั่นเอง ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงมีผู้เล่น เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับ Achievement ตัวนี้ค่ะ เยอะที่สุด เพราะว่า Achievement ตัวนี้ทำได้ง่ายที่สุดนั่นเอง ตัวที่2นะคะ Come home with me นะคะ กลับบ้านด้วยกันกับฉันไหม ก็คือเล่นได้ฉากจบของเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 4 นั่นเอง ตอนนี้คุณได้รับช่วงต่อที่บ้านกับหลินฮู่ที่วัดมาจูแล้ว มีอะไรให้ทำเป็นกองพะเนินเลยทีเดียว ถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่าอะไรโบราณโบราณนั้นก็ไม่ได้น่าเบื่อเสมอไป คำแปลของ Achievement ตัวนี้ค่ะ ต่อไป Remote Control Remote Control เล่นได้ฉากจบของเสือลายเมฆแบบที่ 4 ตอนนี้เสือลายเมฆได้อาศัยอยู่ในไทเปกับคุณแล้ว และคุณได้พบวิธีการเป็นนักพยากรณ์ทางโทรศัพท์ในที่สุด วันนี้จองคิวได้เลย ประมาณนี้นะคะ อันต่อไป Big Kitties in the House นะคะเหล่าเหมียวยักษ์ในบ้าน ก็คือเล่นได้ฉากจบแมวดาวแบบที่ 3 ก็จะได้รับ achievement ตัวนี้มานะคะ คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับแมวตัวโตทั้ง 3 ตัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกันนะ ฮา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 เลมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่ง ก็คือฉากจบแมวดาวแบบที่ 3 ก็คือ perfect ending นั่นเองของเกมนี้นะคะ ตัวต่อไป Modern Tiger นะคะ เสือสมัยใหม่ เล่นได้ฉากจบของเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 3 นะคะ คุณจะอยู่ในเมืองใหญ่กับเสือผู้พิทักษ์นั่นมันเจ๋งไปเลยอะว่าแต่เขาใช้สิริได้ไหมนะ ตัวต่อไปนะคะ Two Cats Three Life แมว 2 ตัว 3 ชีวิต ก็คือปลดล็อก Dead End ทั้งหมดในเกมนะคะ คุณถูกรถชน 2 ครั้งและวิญญาณของคุณถูกพรากไป คุณไม่ควรกลับบ้านไม่งั้นแล้วคุณจะนำโชคร้ายมาสู่วัดเอาได้นะ Dead End ทั้งหมดในเกมก็ น่าจะมี 2 อัน คิดว่ามี 2 อันนะคะ ก็คือฉากจบแมวดาวแบบที่ 1 กับ 2 ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนอันนี้นะคะ A Return to the Ordinary กลับคืนสู่สามัญเล่นได้ฉากจบเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 5 นั่นเอง ทั้งรุ่นพี่และเสือเมฆได้จากไปแล้ว ตอนนี้คุณก็ได้เป็นนักศึกษาธรรมดาอย่างที่ต้องการมาตลอดเสียที ไปเลย ไปใช้ชีวิต คือฉากจบวันนี้ก็ค่อนข้างเศร้านะ อันต่อไปนะคะ Not every story has a happy ending ไม่ทุกเรื่องที่จะมี happy ending นะคะ ก็คือไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะมีฉากจบที่มีความสุข ก็คือปลดล็อก bad end ทั้งหมดในเกมนะคะ ยินดีด้วยคุณเจอ bad end ทั้งหมดแล้ว อย่ายอมแพ้มันก็มี good ending อยู่นะ จะบอกว่าเกมนี้ bad ending ค่อนข้างเยอะนะคะ คือ good ending มีน้อยมาก น้อยมากๆเลย คือเล่นยังไงก็ <laughs> เอาเป็นว่ามันยากอะค่ะ ก็ถ้าใครได้ลองเล่นแล้วก็น่าจะรู้ว่าการที่จะเลือกตอบตัวเลือกให้มันได้ good ending มันค่อนข้าง specific มากเลยนะ กับการเลือกตัวเลือก ซึ่งไม่มีทางที่จะได้ good ending ตั้งแต่การเล่นครั้งแรกแน่นอน ค่อนข้างมั่นใจค่ะ อ่ะ achievement ตัวต่อไปนะคะ all those memories นะคะ ความทรงจำทั้งหมด ได้จากการปลดล็อกภาพทั้งหมดในเกมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่แกลเลอรี่ มีภาพเยอะไม่พองั้นเหรอ มาเถอะคุณได้เห็นแล้วว่ารุ่นพี่ไปนั่นไปนี่ทั่วเลยได้ยังไงอ่ะ เราจะถูกบล็อกเอาได้นะหากใส่ CG เพิ่มเข้าไปอ่ะ <laughs> ก็คืออันนี้น่าจะ อาจจะหมายถึงว่าผู้พัฒนาใส่ CG เต็มแล้วนะคะ แน่นแล้วจะใส่เพิ่มกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะได้รับจากการปลด CG ทั้งหมดในเกมเนาะ ก็คิดว่าจะต้องหมายถึงว่าจะต้องมี DLC แล้วก็ Limited Edition ด้วยนะคะ ถึงจะปลดได้ครบเนาะ อันต่อไป fully understood นะคะ เข้าใจอย่างถ่องแท้ ปลดล็อกอภิธานศัพท์ทั้งหมดในเกม คุณได้ปลดล็อกรายการอภิธานศัพท์ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้คุณรู้ว่าคำแปลกๆเหล่านั้นหมายถึงอะไร อะไรนะ ยังไม่เข้าใจเลยอย่างนั้นเหรอ ก็หมายถึงว่าได้ปลดล็อกตัวที่เป็นคำอธิบายศัพท์เฉพาะค่ะ ครบทุกคำแล้ว ซึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะต้องมีตัว DLC ถึงจะได้ครบ เพราะว่าในตัว DLC มันจะมีตัวอภิธานศัพท์อยู่อีกนะคะ น่าจะประมาณสัก 3-4-5 คำ ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปนะคะ เนโกจิชิ เนโกจิชิ ปลดล็อกทุกอย่างในเกม ทั้งตอนจบภาพและก็รายการอภิธานศัพท์ คุณได้ปลดล็อกทุกอย่างในเกมแล้ว ว่าแต่เนโกจิชินั้นมันหมายความว่ายังไงกันนะ ก็คือเราได้ ถ้าเราได้อันนี้1 อันนี้1 แล้วก็ปลดล็อกฉากจบทุกอย่างนะคะ ก็จะได้ achievement ตัวนี้มาสะสมไว้นะคะ ซึ่งดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยมีคนเก็บได้ครบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ซื้อตัว DLC หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ DLC นะคะ สามารถหาซื้อได้ในหน้าของ Steam นะคะ นี่ค่ะ Expansion Pack นะคะ A Sunny Day 199 บาทนะคะ เป็นตัว DLC ที่จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มี CG เพิ่มเติมใส่มาให้ด้วย พร้อมกับคำอภิธานศัพท์นะคะ ที่เราอยากจะเก็บนั่นเอง อย่าลืม ถ้าอยากจะเก็บ Achievement ให้ครบนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนผู้พัฒนาด้วยนะ Achievement อันต่อไปนะคะ To hold your hand นะคะ จับมือเอาไว้ เล่นได้ฉากจบเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 3 ด้วยค่าความชอบ หรือค่า affection สูงสุดนะคะ คุณปลดล็อกหนึ่งในฉากจบของเสือผู้พิทักษ์แล้ว แล้วเขาก็เป็นแมวตัวใหญ่ที่รักคุณมากที่สุด เยี่ยมยอดไปเลย การได้รับ achievement ในเรื่องค่าความชอบเนี่ยค่ะ น่าจะเป็น achievement ตัวที่สามารถเก็บได้ง่ายที่สุดนะคะ สิ่งเดียวที่เราควรทำก็คือการเลือกตัวเลือกใดๆก็ตามที่มีชื่อของปู่หรือว่าเสือผู้พิทักษ์ปรากฏขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนไม่ยากเนาะ <laughs> ซึ่งดูเหมือนไม่ยากอะเราก็แค่แบบอวยเขาเยอะๆ เดี๋ยวเราก็จะได้เอง อันต่อไปนะคะ Thicker Than Blood นะคะ ข้นกว่าเลือด คืออะไรกันนะ ข้นกว่าเลือด อะไรข้นกว่าเลือดกัน ก็คือเล่น DLC A Sunny Day จบนั่นเอง ฉันไม่ใช่วิญญาณปีศาจแล้วก็ไม่ใช่เทพ ฉันคือ และจะเป็นหยางซูชิตลอดไป คำนี้คำอธิบายนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ มันมีอธิบายอยู่ใน DLC A Sunny Day ค่ะ ถ้าใครได้เล่นเนื้อเรื่องส่วนนี้ก็จะเข้าใจเนาะ Achievement ล่าสุดที่มีในเกมนะคะ ที่ผู้พัฒนาได้ใส่ลงไป แล้วก็เป็นหนึ่งใน Achievement ที่ทำได้ง่ายที่สุดที่จะได้รับนะคะ สิ่งเดียวที่เราควรจะทำก็คือเล่น DLC A Sunny Day แล้วก็เล่นจนจบนะคะ ก็จะได้รับโดยอัตโนมัติ พร้อมกับ CG สุดท้ายในแกลเลอรี่นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหม Achievement ตัวต่อไปนะคะ I thought we were friends นะคะ ฉันคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนกันซะอีก เล่นได้ฉากจบเสือเมฆแบบที่ 1 ด้วยค่าความชอบของเสือเมฆเท่ากับ 7 นะคะ คุณเกือบจะหนีจากเสือเมฆมาได้แล้วอ่ะ แต่เขาก็ยังจู่โจมคุณอยู่ดีอ่ะ บางทีคุณควรจะทำดีกับเขาให้มากกว่านี้ซะหน่อยนะ อันนี้ก็อยู่ในเนื้อเรื่องนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องแหละ ส่วนพวกค่าความชอบหรือ affection นะคะ ก็ลองไปเปิดหาดูได้นะ มันจะมีตาราง table บอกอยู่ค่ะ table value บอกอยู่ว่าตอบตัวเลือกแบบไหนจะได้ affection เท่าไหร่กับใครนะคะ อันนี้ลองไปหาดูได้นะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทำคลิปบอกนะคะ ต่อไปนะคะ buy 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 ซื้อซื้อซื้อ เล่นได้ฉากจบเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 3 แล้วก็ใช้เงินทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ คุณได้ซื้อทุกอย่างที่เป็นไปได้ รวยจริง รวยจัดจัดมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม <laughs> ก็คือเราเลือกตัวเลือก 3 ตัวละครนะคะ ขอให้เราซื้อ ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้ออะไรก็ตาม ซื้อใดๆก็ตาม หรือว่าถ้าเป็นไปได้ กดซื้อกดเลือกไปเลย ก็จะได้ achievement ตัวนี้มานะคะ achievement ตัวต่อไปก็จะตรงข้ามกับ achievement buy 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 ค่ะ The Life of a Broke College Student นะคะ ชีวิตยาจกของนักศึกษาวิทยาลัย ก็คือปฏิเสธทุกตัวเลือกในเกม คุณปฏิเสธการซื้อทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะเดาว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณได้รับ bad ending ใช่ไหมล่ะ achievement ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับคำว่าได้มาง่ายเหมือนกันนะ ใกล้เคียงนะว่าได้มาง่าย คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ก็แค่ไม่เป็นสายเปย์ไม่ไปไหนกับใครเลย ซึ่งตรงข้ามกับอันบนนะคะ ที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเป็นสายเปย์รวย <laughs> ใครอยากได้อะไรก็ให้เขาไป อันต่อไปนะคะ Special Guest แขกรับเชิญพิเศษ เห็นทุกฉากที่มีตัวละครพิเศษนั่นก็คือแรนดอฟนะคะ แล้วก็ไฮโนสแล้วก็ยาเกอร์นะคะ ส่วนใครไม่เข้าใจว่าไฮโนสคือใครก็ต้องไปเล่นฉากจบแบบอื่นนะคะ ถึงจะเจอ ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษ อย่าลืมขอลายเซ็นพวกเขาหากคุณเจอพวกเขาข้างนอกด้วยล่ะ Achievement จะได้รับจากฉากจบของแมวดาวแบบที่ 3 เท่านั้นนะคะ ก็เท่ากับว่าจะต้องเล่นให้ได้ perfect ending นั่นเอง ก็คือมีคนได้ achievement ตัวนี้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะคะ A Long Road นะคะ ถนนทอดยาว เล่นได้ฉากจบแมวดาวแบบที่ 3 ด้วยค่า affection หรือว่าค่าความชอบสูงสุดนั่นเอง คุณได้มาถึงจุดจบแล้ว และแมวดาวก็รักคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนไปจริงๆก็ได้ เป็นไปได้ว่านี่เป็น achievement ที่ได้ยากในเกมนะคะ ถ้ายังไม่ยากที่สุดแล้วก็ลองคิดดูว่า achievement ตัวนี้นะคะ จะต้องการค่าความชอบ หรือว่า affection ของรุ่นพี่อะค่ะ ถึง 11 หน่วย แล้วก็ของปู่กับเสือเมฆก็จะต้องมากพอที่จะทำให้trigger ตอนจบของรุ่นพี่แบบที่ 3 ด้วยนะคะ ก็เท่ากับว่าจะต้อง balance การตอบให้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ต่อไปก็คือ the decision point นะคะ จุดตัดสินใจก็คือเล่นได้ฉากจบของเสือพิทักษ์แบบที่ 5 ด้วยค่าความชอบของรุ่นพี่นะคะ 7 หน่วย คำอธิบายก็คือ แมวดาวตายไปแล้ว คุณอาจจะพบบางทีคุณอาจจะพบตอนจบที่คุณกำลังค้นหาอยู่สินะ แล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมแล้วอ่ะ คำอธิบายประมาณนี้นะคะ ใครงงก็ไปอ่านในเนื้อเรื่องนะ มันอยู่ในเนื้อเรื่องค่ะ อันต่อไปนะคะ help you you help me นะคะ ช่วยคุณ คุณช่วยฉัน เล่นได้ฉากจบของเสือเมฆแบบที่ 4 ด้วยค่าความชอบของเสือเมฆนะคะ สูงสุดหรือค่า affection นั่นเอง คุณได้ปลดล็อกหนึ่งในฉากจบของเสือเมฆแล้ว เมื่อเขาเป็นแมวตัวใหญ่ที่รักคุณมากที่สุด เขาเป็นสเปคของคุณเลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ ตามนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ I am so sorry ฉันขอโทษ เล่นได้ฉากจบแมวดาวแบบที่ 2 ด้วยค่าความชอบของแมวดาว สูงสุดเลยนั่นเอง แมวดาวรักคุณมาก แต่เรื่องนั้นสำคัญด้วยเหรอ เขาก็ยังฆ่าคุณอยู่ดีอะ <laughs> Achievement ตัวนี้ก็คือได้มาง่ายมากนะคะ เพียงแค่คุณมอบร่างกายแล้วก็หัวใจให้กับรุ่นพี่ตลอดทั้งเกม และคุณเองก็ไม่ต้องการเงื่อนไขอะไรพิเศษมากมายนะคะ เพื่อให้ได้ฉากจบอันนี้นะ จริงๆ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนได้ achievement ตัวนี้น้อย อาจจะเพราะว่าไม่ได้มอบร่างกายและหัวใจให้กับรุ่นพี่แบบ จริงๆจังๆหรือเปล่านะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ รักมากแต่ก็เกลียดมากอะไรอย่างนี้ <laughs> อันต่อไปนะคะ You deserve this สมควรแล้ว เล่นได้ฉากจบของเสือเมฆแบบที่ 1 ด้วยค่าความชอบของเสือเมฆเท่ากับ0คุณทำแบบนั้นกับเสือเมฆได้ยังไงอะ่ะ คุณได้ผลลัพธ์นี้ก็สมควรแล้ว เป็นยังไงก็ไปอ่านในเนื้อเรื่องนะคะ เหมือนกัน อันต่อไปนะคะ I didn't love him anyway นะคะ ยังไงแล้วฉันก็ไม่ได้รักเขา เล่นได้ฉากจบของเสือผู้พิทักษ์แบบที่ 5 ด้วยค่าความชอบของแมวดาวเท่ากับ0 0เลยนะคะ คุณได้ค่าแมวดาวไป ความรักเหรอ มันคืออะไรกัน ก็คือยังไงแล้ว ฉันก็ไม่ได้รักเขาก็เลยเชือดทิ้งไปเลยนะคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันที่คนที่เล่นเกมนี้ได้รับน้อยที่สุดนั่นก็คือ do you miss him นะคะ คุณจะคิดถึงเขาไหม นั่นคือการเล่นได้ฉากจบของเสือพิทักษ์แบบที่ 5 ด้วยค่าความชอบของเสือเมฆสูงที่สุดนั่นเองคำอธิบายบอกว่าเสือเมฆรักคุณมาก แต่เขาก็เลือกที่จะทิ้งคุณไปอยู่ดี คุณคิดว่าคุณจะคิดถึงเขาไหม นั่นเองนะคะเอาล่ะคำอธิบายพวกนี้นะคะ มันจะอยู่ในหน้าของ achievement ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็คือทุกคนลองเข้าไปดูได้ มันจะมีคำอธิบายเล็กๆ เขียนอยู่ข้างล่างชื่อ achievement แต่ละตัวเนาะ แต่ว่าหน้านี้จะไม่มีบอก เพราะว่าหน้า Steam มันจะ capture ตรงนั้นไม่ได้เนาะ ก็เลยเปิดหน้านี้ให้ดูแทนนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนอาจจะแบบเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ แล้วก็อยากจะให้แปลเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ อาจจะหาโอกาสมาแปลในอนาคตต่อไปนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งให้กับช่องโต๊ะ Channel ของพวกเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ